LA THE BEAR
เจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่หายกันไปเดือนกว่าๆเลยนะคะ ก็ติดภารกิจนิดหน่อยในมอ แต่วันนี้กลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้ว เราจะพาทุกคนไปที่ริคาเฟ่นั่นเอง แต่ว่าธีมวันนี้เนี่ยก็คือไม่ได้สีสันแบบเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะวันนี้เป็นวันฮาโลวีน โอเคไหมคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าบรรยากาศร้านที่เขาตกแต่งใหม่เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาจากปกติที่เราไปถ่ายบ้าง และจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรให้เราได้ลุ้นกันบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ คนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มี่กำลังดูลายแทงอยู่ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฮาโลวีนใช่ป่ะ แล้วแบบลิเขาคือมีแบบกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยคือลายแทงเห็นไหม ลายแทงก็คือเราจะต้องเข้าไปแล้วทำอะไรก่อนนู่นนี่นั่น ก็คืออย่างแรกนะคะ เราก็คือเข้าไปรับของเขาก่อนค่ะ รับของที่เราสั่งก็คือเราจะต้อง booking ก่อนว่ามารอบไหนแล้วก็สั่งอะไร บูชาเทพทอยส์ที่ศาลมูเตริก่อนนะคะ มีศาลให้เรา ไหว้ด้วย เปิดไพ่ที่ชอบที่ชอบ1ใบถ้วน แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือลุ้นกับคุณโทมัส ก็คือ รถไฟชิกชักชิกชักปูนปูนอะไรนั่นแหละ ของโทมัสว่าจะจุดจุดจุดนั่นแหละ ก็คือทุกคนสามารถถ้ามาแล้วก็คือสามารถดูลายแทงได้เลยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะมาเล่นกันเยอะๆนะคะ คนเขาเปลี่ยนไอ้ก้อนเมฆนั่นแล้ว ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆของมี่ที่ไปลิมารอบแรกก็คือทุกคนดูเห็นปะก้อนเมฆก็คือเป็นธีมฮาโลวีนเรียบร้อยแล้วจ้า น่ารักอ่ะ ให้เกียรติชุดวันนี้ด้วย circus ปะธีม circus ปะ <laughs> ไปเร็วเข้ามา มาค่ะ ถึงขนมของเราแล้วนะคะ ขนมของเราก็จะเป็นเซตของพ่อมากแม่นาคนั่นเอง ก็คือมันเป็นเซตหนึ่งในช่วงฮาโลวีนของเขาเนาะ ก็อันนี้ค่ะในเซตก็จะมีน้ำสองอย่างก็คือเป็นกาแฟฟักทอง แล้วก็เป็นโกโก้เย็น อุ้ยโกโก้เย็นแล้วก็จะมี toast โกโก้ crunchy อ่ะ ครั้งนี้คือพูดถูก ครั้งที่แล้วคือ country เต็มปากมาก <laughs> ครั้งนี้อันนี้ก็คือถามเขามาแล้วว่ามันคืออะไร เห็นไหม เห็นผีน้อยเจ้าตัวนี้ไหม มันคือกล้วย กล้วยที่เคลือบด้วยช็อกโกแลต white choc ที่มันเป็นผีอะไรเงี้ย เขาบอกว่าถ้าอยากรสหวานก็คือให้ถอดเสื้อออกมาได้เลย ถอดเสื้อ โอเค เราจะมาเริ่มกินกันเลยนะคะ เริ่มจากอันนี้ก่อน ตัว toast ของเรา นี่ค่ะได้ยินเสียงนั้นไหม ว้าว oh my god ข้างบนน่าจะทาด้วยนูเทลล่าแน่เลยอะอ๋อใช่ลืมแนะนำว่ามันมีไอติมด้วย ไอติมอยู่นี่ค่ะ มันเห็นแสงซ่อนไว้โอเค มาเราก็กินคู่กับไอติมนะมี่คิดว่าน่าจะรสชาติเดิมกับตัวนั้นอะไรเงี้ย แต่เพิ่มกิมมิคมาด้วยการมีผีอะไรเงี้ยนะป้ายจะกินแล้วนะคะห้ามกินมันมีวิญญาณหลุดออกมาด้วย <laughs> น่ารักมากเลยกิมมิคนี้ โอเคเราจะมาชิมตัวนี้กันวิปปิ้งครีม มันมีสีส้มและสีม่วง อย่างนี้วิปครีมอร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะ เขามีกิมมิคที่แบบต่างจากเดิม แต่คือรสชาติคืออร่อยเหมือนเดิม มาต่อที่น้องกล้วยของเรานะคะ น้องผีน้อยแคสเปอร์ของเรา กินยังไงล่ะเนี่ย ไม่อยากทารุณเลย ตัดหัวเลยเหรอ ตัดหัวเลยนะ โอ้ทุกคนดู มันคือช็อกโกแลตใช่ไหมเนี่ย อ่ะ กินด้วยมีดนี่แหละค่ะ ไปเลยค่ะ ทุกคนมันเราโดนหลอก <laughs> คือมันไม่ใช่ช็อกโกแลตด้วย มันเป็นอะไรที่มันเป็นรสกล้วย แล้วก็หนึบหนึบอ่ะเคี้ยวเข้าไปคือเหมือนแบบหมากฝรั่ง แต่มันมีกลิ่นกล้วยอ่ะ อร่อย เออ ไปต่อที่เครื่องดื่ม นี่คือ tray ของเรานะคะ tray นั่นก็คือถาดนี้ทั้งถาดที่เขาประดิษฐ์ออกมา ก็คือจะมีชื่อเอมมี่เหมือนเดิม คือดูกิมมิคกิมมิคนางน่ารักมาก น่ารักแบบน่ารักมาก ดูดิ น่ารักเหมือนเดิมแหละมี่ไม่กินกาแฟทำไง มันคือกาแฟฟักทองทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นสีเหลืองๆ ทุกคนอยากให้ดูกิมมิคตรงนี้ มาดูกิมมิคตรงนี้เลย เก๋มาก ก็จะมีผีน้อย แล้วก็จะมีแบบฟักทองฟักทองอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเวอร์วังมาก น่ารักมาก โอเคมาลองชิมกาแฟฟักทอง one two three เอาเรื่อง ก็คือกาแฟ ไม่สามารถแยกได้ว่ามันคือกาแฟชนิดไหนเพราะว่าไม่กินกาแฟ <laughs> ก็คือถ้าใครมาลองอ่ะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะว่ามันคือกาแฟอะไรแต่คือมันก็คือกาแฟ นะคะเป็นทิชชู่ของเขาค่ะน่ารักมากมันออกแบบเพื่อธีมฮาโลวีนนี้เลยดูทิชชู่นี่คือทิชชู่ทุกคน ทิชชู่ ปังมาก เช็ดเลย อิ่มแล้ว
A few moments later.
Prop ก่อนเล่นเกมทุกคนน่ารักมาก <laughs> ไปทำกิจกรรมกันต่อค่ะ กิจกรรมนั่นคืออะไรนั่นคืออะไรวะ <laughs> รอนี่ตื่นเต้นมากมือเย็นไปหมดแล้วรู้สึกแบบเริ่มขนลุกขนลุกเดี๋ยวรอดูเขาเลยกัน
เพื่อเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลนะคะ เราอยากจะขอเชิญคุณเอมี่นะคะ แล้วก็คุณวาวเนี่ยมาไหว้เทพทอยค่ะบูชาเทพทอยตรงนี้ก่อนนะคะ
อ๋อโอเคเทพทอย ได้
เพื่อ ขอขมาค่ะ
ขอโทษ
ขอขมาเพราะว่าจริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะอันนี้
แต่ว่าตอนนี้อาจจะเกิดคำถามนะครับว่าดิฉันทำอะไรผิด
กวาดค่ะ กวาดเข้ามา โอเค
เราก็จะมีของรางวัลต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าฮาโลวีนเนี่ยมันต้องมีแบบว่าลุ้นโชค trick or treat นะครับ เพราะฉะนั้นในนี้มันจะมีของรางวัลที่เป็น
ค่ะ
limited เยอะๆเลยนะครับ
limited
ใช่นะครับซึ่ง
โอเค
limited ยังไง มีที่นี่ที่เดียวนะครับแล้วก็มีแค่เทศกาลนี้เทศกาลเดียวเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวชวนคุณเอมี่นะครับมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะจับได้ไพ่อันไหนที่จะมีของ limited อันไหนอยู่นะครับ
ที่นี่เดียวด้วย ได้ค่ะ โอเค โอเคค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานดีๆครับ พอตั้งจิตเสร็จนะครับ ก็หยิบได้เลยครับ
โอเคค่ะ
เชิญเลยครับ
โอเคเสี่ยงดวงกันนะคะทุกคน
โอเคค่ะก็ขั้นตอนก็คืออาจจะรวบไพ่ไปเป็นสำรับก็ได้ค่ะ
โอเค
แล้วก็ลองสับมือด้วยข้างที่ไม่ถนัด
ค่ะ
หรืออยากสับ
สับมือด้วยข้างที่ไม่ได้ถนัดโอเค
แบบไหนก็ได้เลยค่ะ
เราสับด้วยมีดได้ไหม
สับด้วยมีดก็อาจจะละเอียดไป
ละเอียดเลย
ค่อนข้างอันตรายสับด้วยมือแล้วกัน อาจจะกรีดไพ่สับ
กรีดแล้วเลือดจะออกไหมคะ
ใช่ ก็อาจจะออกมาตอนนี้แหละค่ะ
โอเค เมื่อกี้ต้องช่วยกันแล้วโอเคใบนี้ละกัน1 2 3 ได้สเปรย์ เลิศได้สเปรย์
ได้สเตย์ค่ะ คือในนี้ค่ะจะมีสลากอยู่ 2 อันนะคะ จะมี trick กับ treat เนาะถ้าเกิดได้
ค่ะ
trick ก็คือไม่ได้ว่า
อ๋อโอเค
ไม่ได้ของรางวัลกลับบ้านไป ถ้าเกิดได้ treat ก็คือรับไปเลยค่ะสเปรย์ไล่ผี
อันนี้ลุ้นก่อนเมื่อกี้ หนึ่งสองสามอ่ะลอง
เอาละครับ จะได้อะไรครับ trick หรือ treat ดีพวกเรา
พลิกหรือทรี
Trick treat treat
อ๋อตื่นเต้น
Treat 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 วู้ฮู้ได้เป็น treat เย้
โอเค ทรี ต
นั่นหมายความว่าของรางวัลที่จับได้นะครับ ก็จะตกเป็นของคุณเอมี่ครับ
เย้ ได้ทรีทุกคนได้ทรี
รางวัลค่ะ
ได้ของรางวัลไปเอาของรางวัลกันดีกว่านี่ไง
เชิญเลยครับ
น่ารัก
พบกับ สเปรย์การ์ดที่เราได้ทำการลงอาคมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อนี่มันมีหลายอันเลยก็คือเป็นยันกันแพ้ยันกันเฉายันกันท้อนะคะแล้วก็เป็นแบบToo
มีหลายเด็ก
Cute to Spook สวดมูเตรีนะคะคิดดีพ่นดีทำดีค่ะเป็นแบบนี้ ใช่น่ารักมากทุกคนแต่ว่าเนื่องจากที่มี่มาใน วันฮาโลวีนนะคะก็นี่เลย มี่เอาตัวนี้
น่ารักสุดๆ
นี่ขอบคุณค่ะ
และนอก
ทุกคนและนอกจากของรางวัลใดๆนะคะอย่าลืมว่าที่นี่เขามี IG Filter สำหรับฮาโลวีนด้วยนะคะซึ่งมีโหลดมาแล้วเรียบร้อยนี่ตัวนี้เลยฟิลเตอร์เป็นแบบนี้เห็นไหมทุกคนเห็นในกล้องไหม ใช่ฟิลเตอร์น่ารักมากเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะทุกคนแล้วก็ไปตำกันด้วยนะอย่าลืม น่ารักมากทุกคน มันคือเป็นแบบนี้ ไปตำกันด้วยนะเดี๋ยวจะแปะไว้ ก็จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมสนุกๆของริคาเฟ่ในวันนี้นะคะในธีมฮาโลวีนนั่นเองอยากจะบอกว่ากิจกรรมเนี่ยไม่ได้หยุดแค่วันฮาโลวีนนะคะก็สามารถมาร่วมได้จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะมาร่วมสนุกกันได้ตอนแรกมี่ไม่คิดว่าแบบมาครั้งที่2เนี่ยจะมีอะไรให้เล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอไปเนี่ยก็คือทุกคนของเล่นเยอะมากมันยังคงมีเรื่อยๆมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้ทุกคนมาใครมาแล้วก็มาอีกเพราะรู้สึกว่าแบบมี่อย่างเงี้ยมี่เป็นคนชอบแบบว่าสีสันของเล่นอะไรเงี้ยคือมันไม่มีวันเบื่อแน่นอนคือถ้าใครคิดว่าอยากจะมาพักผ่อนมาแบบอยู่อีกโลกนึงพักจากความเหนื่อยล้ามาเติมพลังอะไรเงี้ยก็แนะนำให้มาที่ลิอย่างที่เขาโปรโมทกันไว้จริงๆค่ะก็คือวันนี้ได้ของมาเยอะมากก็คือรู้สึกคุ้มมากเลย ดูสิ Spooky Spooky เขาบอกว่า too cute to spook แน่นอนว่าเหมาะกับคนอย่างเรา นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อติดตาม <laughs> 1 2 3ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปสนุกๆต่อๆไปของเอมี่ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย